เงินคนละครึ่งเฟสสี่เพิ่มจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย จริงหรือไม่ ต้องลงทะเบียนยืนยันรับสิทธิ์ใหม่ไหม ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตอบชัดเจนสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเฟสเก่าที่ใช้อยู่ และจะลงทะเบียนในเฟสใหม่ มีข่าวออกมานะคะว่าจะเพิ่มเงินจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ข่าวนี้จริงหรือไม่ แล้วถ้าเพิ่มจริง กลุ่มคนที่มีสิทธิ์อยู่แล้วต้องทำอย่างไร ต้องลงทะเบียนใหม่หรือเปล่า หรือต้องยืนยันสิทธิ์อีกรอบ ไปฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะคะ จากเว็บไซต์คมชัดลึก จะบอกพ่อแม่พี่น้องว่าข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นการอนุมัติจากทางรัฐบาล คือทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย เรียกง่ายๆนะคะว่าเอกชนไปเสนอรัฐบาลขอเพิ่มเงินจาก หนึ่งพันสองร้อย เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งตอนนี้นะคะทางรัฐบาลยังไม่มีนโยบายหรือการอนุมัติออกมาว่าจะเพิ่มเงินให้ งั้นทางช่องขอสรุปไว้เลยนะคะว่าตอนนี้ยังใช้เงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่าเดิมต่อ ยังไม่มีการเพิ่มวงเงินแต่อย่างใด แต่ถ้าหากว่ารัฐบาลมีการอนุมัติเพิ่มจริงๆ พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่ หรือว่ากดยืนยันรับสิทธิ์ใหม่นะคะ เงินก็จะเข้าแอปเป๋าตังเหมือนเดิม เหมือนกับเฟสสามที่ผ่านมาที่มีการเพิ่มวงเงินให้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากมีการเพิ่มวงเงินจริงๆ จากการอนุมัติจากทางรัฐบาล ทางช่องจะรีบเกาะติดข่าวสารมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบโดยเร็วที่สุดค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ